อ้าว โอ้ยมาแล้ว ไวนะเวลา ผ่านไปไวมากเลยแป๊บๆวันจันทร์อีกแล้ว วันนี้วันจันทร์ที่2 สิงหาคม 2564 สวัสดีสวัสดีไหว้สาทุกคนนะจ๊ะ อาจารย์โอ้กิมศรีมาแล้วนะจ๊ะ อาจารย์โอ้กิมศรีนี่เป็นอาจารย์ชื่อจริงๆชื่อณัฐวุฒิเชื้อชวดสาขาวิชาเราก็เอ๊ะทำไมวะทำไมเสียงมันอุยอุย <laughs> ออกไปข้างนอกมา น้ำท่ายังไม่ได้อาบเลย สวัสดี20คนดูละเข้ามาทิ้ง20เลยเนาะ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีเวลาแล้วนะ ไม่มีเวลาอะไรมากมาย เช้ามาเมื่อคืนก็ตื่นเนาะตั้งแต่ตี 4ทำนั่นทำนี่ไม่หยุดเลยนะเนี่ย น้ำท่ายังไม่ได้อาบเลย กินข้าวกินปลาตั้งแต่6 โมง ใส่บาตรนู่นนี่นั่นพูดคุยสารพัดเรื่องราวนะเหตุการณ์บ้านเมืองวิพากษ์วิจารณ์กัน นะเช้าๆนี้ทักทายกันก่อนนะทักทายกันก่อนสัก15 นาทีพูดคุยกันก่อนนะเหตุบ้านการเมือง สถานการณ์โควิดก็น่าเป็นห่วงอยู่ยังน่าเป็นห่วงอยู่สวัสดีเข้ามาแล้วทักทายนะจ้าไหว้สาทุกคนจ้าเข้ามาแล้วกดไลค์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 รัวๆเลยเสียงอาจารย์โอ้ชัดไหมทักทายกันนะลูกอย่าให้ครูเป็นคนบ้าใบ้อยู่คนเดียว <laughs> เดี๋ยวเช็คชื่อเอาไว้ที่หลังนะเช็คชื่อเอาไว้ที่หลังแล้วเดี๋ยวชูเล็กเช็คชื่อเองนะฟังครูเยอะๆก่อนให้สมกับความตั้งใจที่ครูเนี่ยเก็บพลังงานกินข้าวเคี้ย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 วพลังงานสะสมเอาไว้ที่จะมีกำลังมาสอนพวกเธอเมื่อวานคิดว่าฉันสอนไม่ไหวนะเมื่อวานหวัดลงคอ คิดว่าเป็นโควิดก็แล้วมั้งเนี่ยกูเนี่ย <laughs> ต่อมน้ำลายมันอักเสบนี่ไงต่อมน้ำลายอักเสบอย่าให้เป็นอะไรนะกายสังขารเนี่ย สังขารมันตัวทุกข์สวัสดีโอ้ยเข้ามาแล้วนี่หว่า100 คนดู สวัสดีสวัสดี เสียงดังฟังชัดเข้ามาทักทายกันเลยนะลูกสาวจ๋าเข้ามาทักทายกันเลย เซ็ตเครื่องเองอะไรเองเนี่ยเธอมันไม่ใช่ของง่ายๆนะ โอ้โหหูตาฉันก็ไม่ค่อยดี แก่แล้วเธอเอ้ยไม่ค่อยมีอะไรดีหรอกนะ สังขารเนี่ยหัวงอกแล้วแล้วทำงานในโลกดิจิตอลเนี่ยอ่านนี้ไม่พอต้องมีนี่อีก iPad อีก เขาเรียก iPad เนาะ เรียกก็ไม่ค่อยจะถูกภาษาหาเลยทั้งหนาก็ไม่รู้ภาษาต่ำ <laughs> เหมือนคนขี้บ่นนะอาจารย์โอเนี่ยนะมันก็ต้องบ่นมั่งอะเนาะ คิดถึงพวกเธอนะคิดถึงพวกเธอสวัสดีสวัสดีนัทนะสวัสดีอาจารย์นัท ภูมิศาสตร์สวัสดีทุกคนเลย สวัสดี ทิติธรรมอีเหยิน ไม่เคยมาไหว้พระสวดมนต์เลยนะสงสัยยุ่งเลยเนี่ยเนาะสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนนะเข้ามาแล้วทักทายกันกดไลค์กดแชร์แล้วกดไลค์กดแชร์เลย เสียงดังฟังชัดไหมตรงไหนอะไรยังไงอาจารย์โอจะได้ปรับให้มันชัดเจนสวัสดีจ้าลูกสาวนะจ้าเดี๋ยวอีเวนแก้วสุรการว่าจะไม่ใช้แล้วนะ บางทีมันก็ยังมองไม่ค่อยเห็นนะ แว่นแก้วสุรการเนี่ยนะยังจำเป็นอยู่นะเนี่ยยังจำเป็นอยู่สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีสวัสดีค่ะอาจารย์ เข้ามาพิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะลูกพิมพ์ชื่อเล่นเถ้าใครรัติการภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องไปใช้อะไรมากหรอกบางทีอ่านตัวมันเล็กพิมพ์ภาษาไทยรัติการสวัสดีนะลูกสาวจ๋า สวัสดี อรุณสวัสดิ์อรุณสวัสดิ์ไหว้สาจ้ะไหว้สานะครับท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ทางบ้านแล้วก็สวัสดีนะครับนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยทั้งคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์และก็คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ตลอดจนท่านผู้บริหารคณาจารย์นะครับพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคนโอ้ยเข้ามาทักทายกันเยอะเลยเนี่ยเนาะสวัสดีสวัสดีเนี่ยฉันอยู่สอนได้นะเพราะกำลังใจดีๆนะจากทุกคนเลยนะจากพ่อแม่พี่น้องจากนักศึกษาจากทุกๆคนเลยเนี่ยเป็นกำลังใจให้อาจารย์โอกัน เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะเมื่อวานฉันป่วยนะหวัดลงคอ เจ็บคอเจ็บคอเสียงแตกหมดเลยก็กินอะไรอะฟ้าทลายโจรแล้วทำน้ำยาแก้ไอกินนี่เรียกว่าน้ำยาเลย <laughs> อย่าไปเรียกยาเลยเนาะ ทำยาเนี่ยทำน้ำแก้ไอกินเอง มันก็มีน้ำผึ้งมะนาวแล้วก็ใส่ ดอกเกลือไป ผสมตามใจชอบ มันหวานเค็มๆเปรี้ยวๆ หอมๆประโยชน์ของเกลือเนี่ยนะ วิชาภูมิปัญญาอีกแล้วเนาะ มันอยู่ในตำราสมุดคอย เกลือเนี่ยมันมีประโยชน์หลายอย่างสวัสดีนะสวัสดีทุกคนนะกูทักทายอาจจะทักทายไม่หมดเอานี้ไปยี้ก่อน สมัยก่อนนะยังไม่มีฟอร์มาลีนนะ ตายกันอะไรกันนะก็ต้องทางปากเอากล้วยกอกมาสวัสดีสวัสดี สวัสดีทุกคนทางปากแล้วเอาน้ำเกลือนะผสมกรอกกรอกกรอกเข้าไปเพื่อที่จะฆ่าเชื้อ เพื่อที่จะไม่ให้ศพอืดไงทำพิธีกรรมอะไรประมาณเนี้ยเนี่ยเกลือก็ช่วยฆ่าเชื้อโรค เพราะฉะนั้นมีส่วนผสมอะไรบ้างเดี๋ยวจะบอกนะที่ว่าเสียงแวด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 มาสอนได้เนี่ยนะแล้วแหกปากเปล่าเปล่าโอ้ยสวัสดี230คนดู <laughs> ให้กำลังใจตัวเองอีหนูจ๋าเข้ามากดไลค์รัวๆกดแชร์ให้อาจารย์โอ้ด้วยกดแชร์กดแชร์กดแชร์ไปเยอะๆนะไปเป็นวิทยาทานไม่ใช่ว่าอยากเด่นอยากดังอะไรหรอกแล้วก็เข้าไปดูในห้องภูมิดิจิทัลด้วยห้องภูมิดิจิทัลกดไลค์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเข้าไปกดเด็กก็จะมีสารพัดคลิปเลยตอนนี้จะเกือบ30คลิปแล้วที่ลงไป นะ30คลิปเกือบจะ20ชั่วโมงได้แล้วมั้งเดี๋ยวต้องไลฟ์ไปดูนะขอบใจนะมีน้ำผึ้งมีเกลือมีน้ำมะนาวแค่นี้แหละน้ำผึ้งก็เป็นน้ำผึ้งแท้ผสม คนนะชวนป่วยปีแปะกอตาลูกกตัญญูหรืออกตัญญูยาเสือดำเสือดาวอะไรแก้องแก้ไอเนี่ยนะไม่ได้ตังค์อาจารย์โอ้หรอก ไม่ได้ตังค์กูผสมกินเอง <laughs> วิวเสียงดีนะไอ้ห่าจะหนักเกลือไปซะหน่อยดิเนี่ยเค็มว่ะเฮ้ย <laughs> แต่ดีมันเกลือมันช่วยล้างคอไงล้างจุลินทรีย์ล้างแบคทีเรียอะไรเงี้ยน้ำผึ้งมะนาวชุ่มคอนะ น้ำผึ้งเดือน5นะน้ำผึ้งเดือน5น้ำผึ้งแท้ จิบไปจิบมาอร่อยเดี๋ยวก็ดกแม่งหมดขวดเลย <laughs> อ้าว เข้ามาแล้วก็ดูกันนะอย่ากดเข้ากดออกนั้นเช็คดูตลอดนั่นแหละ ไอ้หนู อีหนู เสียตังเรียนแล้วนะลูกนะเสียตังเรียนแล้วลูกเสียตังเรียนแล้วเรียนให้คุ้มค่าเหนื่อยของพ่อแม่ปู่ย่าตาโคตรที่เสียสตังลงทะเบียนเรียนกันนะโว้ยแล้วได้ข่าวว่าณมหาลัยนี่จะลดค่าเทอมหรือเปล่าไม่รู้นะ 50% นะเดี๋ยวว่ากันเอาวันดีมิ้น เรียนให้มันคุ้มค่าฟังเยอะๆถ้าใครเรียนออนไลน์เบื่อแล้วมาเจออาจารย์โอนอาจารย์โอนสอนไม่ดีเลยนี่ ลาออกไปเถอะไปเรียนกับคนอื่นไป ประทานโทษนะจริงๆฉันว่าจริงๆเถอะเรียนก็ฉันว่ามันไม่ได้ความรู้มันไม่ได้สนุกเนี่ยมันไม่ไปเรียนก็ใครได้วะ จะมีใครมาสอนอะไรอย่างนี้เขาก็สอนกันไปตามเทคนิคนึกออกปะล่ะเทคนิคครูก็เรียนปนเล่นไงเรียนปนเล่นเรียนปนเล่นสวัสดีนะต้องมีคัมภีร์นะเนี่ยฉันเนี่ยตาไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยคัมภีร์ฉันเนี่ยเห็นไหมเธอฉันลงทุนนะฉันตั้งใจเพราะนั้นเรียนให้สมความตั้งใจนะกับที่ครูตั้งใจสอนพวกเธอนะและตั้งใจให้สมกับบิดรและมารดาเสียสตังค์เหน็ดเหนื่อยทำไร่ทำนาค้าขายยากลำบากเนี่ยยุคนี้ยุคเศรษฐกิจโควิดเนี่ย นะเรียนให้สมกับความตั้งใจเรียนให้ความตั้งใจครูก็สอนด้วยความตั้งใจอีครูบาอาจารย์คนไหนสอนออนไลน์พร่ำๆเพื่อหรือสอนมั่งไม่สอนมั่งนี่กินเงินเดือนเขาบาปนะกินเงินเดือนนักศึกษานะต้องสอน แต่หลายๆคนเขาก็คงสอนกันนั่นแหละนะตามความสามารถของเขาฉันก็ไม่ได้ว่าใครนะฉันพูดเฉยๆเพราะว่ามีนักศึกษาเนี่ยมาบ่นๆเหมือนกันแหละและสอนเนี่ยประทานโทษไม่ใช่เอาตัวเองเป็นใหญ่นะมึงสอนให้เด็กเนี่ยต้องพูดสื่อสารให้รู้เรื่องไม่ว่าจะจบระดับไหนมาไม่ใช่จะผอสอรอสอดอรอหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องสื่อสารให้รู้เรื่องการเป็นครูเนี่ยต้องสื่อสารกับลูกศิษย์ให้รู้เรื่องและอย่าเอาตัวเองเป็นกลางไม่ใช่ teacher center ต้องใช้ center ยึดนักศึกษายึดนักผู้เรียนเป็นสำคัญและถอยกันมาคนละครึ่งอาจารย์ถอยลงมาก้าวหนึ่งนักศึกษาก้าวหนึ่งแล้วเราก็จะมาจูนเข้าหากันนี่เรื่องจริงใช่ไหม เรื่องจริงใช่ไหมพูดแล้วเดี๋ยวของจะขึ้นสวัสดีนะโควิดของเรา โควิดยังน่าเป็นห่วงอยู่นะลูกนะโควิดยังน่าเป็นห่วงอยู่หมื่นกว่าหมื่นกว่าเลยเนี่ยกรุงเทพน่าสงสารมากที่สุดนะอยู่ทางบ้านนอกก็ใส่แมสล้างมือกาดอย่าตกนะลูกนะกาดอย่าตกกาดอย่าตกใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างโควิดมาเนี่ยต้องมีสติเยอะๆต้องมีสติเยอะๆนะจ๊ะสวัสดีนะสวัสดีลูกสาวลูกชายทั้งหลาย เข้ามาทักทายกันนะกดไลค์กดแชร์300กว่าคนดูแล้ว ขอบคุณมากเป็นกำลังใจให้กูนะเนี่ยนครสวรรค์ก็น่าเป็นห่วงอยู่ยอด200กว่า 3,000 กว่าแล้วนครสวรรค์เนี่ยโรงพยาบาลสนาม เมื่อพูดถึงโรงพยาบาลสนามพูดซะหน่อยหนึ่งนะท่านอธิการมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยรัตน์เนี่ยแล้วก็ท่านรองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคณาจารย์สาธารณสุขวิทยาศาสตร์หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาให้มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ย่านมัสซีนะที่อยู่ย่านมัสซีนะเป็นโรงพยาบาลสนามก่อน ไม่รู้จะใช้ภาษาถูกหรือเปล่านะท่านก็ไป ดูแลความเรียบร้อยท่านอธิการชัยรัตน์เราเนี่ยนะท่านก็ไปดูแลความเรียบร้อยแล้วก็รองต่างๆแล้วก็ครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็ไปลงภาคสนามด้วยความเป็นห่วงประชาชนเพราะมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์เป็นมหาวิทยาลัยแห่งคนของพระราชาเราเป็นข้าของแผ่นดิน ท่านอธิการท่านก็ต้องไปรับใช้ประชาชนดูแลประชาชนด้วยนี่คือนะนี่คือ vision วิสัยทัศน์ของท่านนะครับในการที่จะเข้าถึงท้องถิ่นและเข้าถึงชุมชนนะพื้นที่ว่างเปล่าท่านก็ให้ไปแต่ต้องควบคุมดีๆนะสำหรับ รองรับนะผู้ที่มาจากต่างจังหวัดในเขตต่างๆอะไรประมาณเนี้ยที่ติดเชื้อติดอะไรมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ของเราก็ให้ความอนุเคราะห์นะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ชัยรัตน์อธิการบดีของเราเนี่ยก็ไปดูแลความเรียบร้อยด้วยนะแล้วก็อาจารย์ท่านเสียชีวิตคนไหนอธิการท่านรองคณบดีคณาจารย์แล้วเนี่ยสมัครสมานสามัคคีนะอยากเรียนกับอาจารย์จังเลยสวัสดีจ้าเข้ามาเรียนได้ลูกเข้ามาเรียนสอนออนไลน์แบบเปิดนะห้องเรียนภูมิดิจิทัลนะ Digital Wisdom Classroom ครูบาอาจารย์ของเรานะแล้วก็ประชาสัมพันธ์เนี่ยโอ้ยดีโดยเฉพาะพี่ประดิษฐ์นะพี่ประดิษฐ์คนขับรถเนี่ย ตากล้องอาสาเขาทำข่าวอะไรกันประมาณเนี้ยก็ได้ข่าวจากพี่ประดิษฐ์เยอะนะครับในสิ่งต่างๆนะในเรื่องของการประชาสัมพันธ์มหาวิทยาลัยความข่าวความคืบหน้าของมหาวิทยาลัยอะไรประมาณเนี้ยครูก็จะทำหน้าที่ของเขาไปนะเป็นคนขับรถนะแต่ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ให้กับ ข่าวให้กับมหาวิทยาลัยด้วยอะไรประมาณนี้น่าชื่นชมนะน่าชื่นชม นะครับ ถือว่าเราทำครบในเรื่องของการดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นักศึกษาทุกคนต้องคำนึงนะรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ผ่านไปแล้วปัญหาโควิดนะครับตอนนี้เราวัคซีนได้ไฟเซอร์มาจากอเมริกาแล้วเดี๋ยว ทางรัฐบาลเดี๋ยวก็จะกระจายกันมาใจเย็นๆอีกเรื่องนึงข่าวเหตุบ้านการเมืองที่ยังไม่ค่อยโอเคนักนะวัยรุ่นกลุ่มจะว่าวัยรุ่นก็ไม่ได้เนาะกลุ่มผู้ชุมนุมก็แล้วกันอะไรวะอาชีวะหรืออะไรนี่แหละที่ประชุมที่ชุมนุมที่กรุงเทพและของนครสวรรค์ก็แล้วกันเมื่อวานก็มีนะ มีการชุมนุมรวมตัวกันขับรถขับอะไรติดป้ายอะไรบีบแต่ชู3นิ้วนู่นนี่นั่นนะครับครูก็อยากจะรู้นะครับเขามากันในอีโกะหมวยมันทำความสะอาดก็บอกเตี้ยเตี้ยเตี้ยเขาชุมนุมกันฮะขับไล่รัฐบาลขับไล่รัฐบาลต้องการโควิดแน่เฮ้ยไม่ใช่ต้องการโควิด <laughs> ต้องการอันนี้ต้องการวัคซีนต้องการโควิดจากรัฐบาลขับไล่นู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวกูลงไปดิวะยังไม่เคยเข้าม็อบก็เขาจะทิ้งเลยว่าอาจารย์โอ้เนี่ยอยู่มาจนหัวงอกแล้วกูยังไม่เคยเข้าม็อบเลยจะดูที่ว่าบรรยากาศม็อบเป็นยังไงขับรถเครื่องแว้นไปเลย ไปดูนะโอ้ยเตี้ยเร็วๆนะเข้ามาที่หน้าราชภัฏแล้วเฮ้ยไวขนาดนั้นเร็วมาตรงศรีนครจะเข้าหน้าราชภัฏแล้วโอ้โหมันม็อบอะไรวะเนี่ยขับรถไปสังเกตการณ์แน่เสือหมอบแมวเซาเสือหมอบแมวไปดูที่ไปดูดิสักพักหนึ่งเข้าแทรกเลยทางวัดสุคตเลยปุ๊บแทรกปั๊บเขาบีบแต่กันเข้ามึงตาหลิวหลิวตาตามเลยกูอะสังเกตก่อนสังเกตก่อนบีบแต่เขาก็บีบแต่ปีนปีนปีนชูสามนิ้วปีนปีนปีนไอเราชูสามนิ้วไม่ได้หรอกเดี๋ยวรถคว่ำแก่แล้วเขาก็บีบแต่ตามปีนปีนแล้วก็สังเกตแน่ไปออยู่หน้าราชภัฏแต่เราก็ฟังนะเรียกร้อง เราต้องการโควิดปัญหาต่างๆรัฐบาลช่วยเหลือเราไม่ได้เลยนู่นนี่นั่นสารพัดแต่ไปเขาเรียกร้องอ่ะเขามีสิทธิฉันชื่นชมในเรื่องของความเป็นเขาสิทธิแต่อย่าไปเกี่ยวข้องกับระบอบชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ได้นะไปเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์จะมีเรื่องกับอาจารย์โอ้แน่เดี๋ยวเจอม็อบอาจารย์โอ้มาแล้วฉันลวงลูกศิษย์ลูกหาประชาชนที่เขาเลื่อมใสศรัทธาฉันเขานับถือฉันนะมีเยอะนะจะบอกให้รู้อ่ะไอเราไปจะลองดูที่ว่ามันจะไงอ่ะพอผ่านหน้ากองใต้ตรงนั้นแหละโอ้โหสอหอเต็มเลยสอหอมั่งตำรวจมั่งเฮ้ยกูเฮ้ยเยอะบ่เฮ้ทำไงวะเนี่ยผ่านหน้าราชภัฏนะมีรูปพระบรมฉายาลักษณ์อยู่ด้วยนะมันทำความเคารพกันเปล่าไม่รู้ไอ้ห่าเนี่ยไม่ได้นะยุ่งกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ได้นะมันก็พูดของมันไปไอ้คนเนี้ยนะต้องการวัคซีนพูดก็พูดไป สักพักหนึ่งพอเข้าไปที่กองใต้อาจารย์นุชแทรกออกเลยทำท่าเบี่ยงเบ่งเบ่งเบ่งแล้วก็ไปดักรอที่ไฟแดงถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายรูปสังเกตการณ์ฉันยังไม่เชื่อสิ่งที่เขาเล่าสืบทอดต่อๆกันมายังไม่เชื่อเกี่ยวกับในเรื่องของแม้กระทั่งการไลฟ์สดต้องไปฟังหูด้วยตัวเองฉันเป็นเสือหมอบแมวเซาเลยเข้าไปในกลุ่มเลยปรากฏว่าพอถึงนู่นเลยพอถึงปั๊มปตท.เอาแบบสรุปเลยนะ เอาพวกเราหยุดเราต้องการวัคซีนนู่นน่ะมันสลับคนพูดหรือยังไงไม่รู้ว่าแล้วก็มีไอเด็กหนุ่มๆอยู่คนพูดพวกเราอย่าไปกลัวพวกเราอย่าไปสนใจพวกเราอย่าไปกลัวเกรงไอ้คนบนฟ้าโอ้โหคำนี้กูขึ้นปี๊ดเลย คำนี้อาจารย์โอณัฐวุฒิขึ้นปี๊ดเลยนะแต่เราจะไปโวยวายไม่ได้หลายตีน หลายตีนอาจารย์โอสังเกตนะเราอย่าไปกลัวคนบนฟ้าคำนี้เลยนะอาจารย์ณัฐวุฒิเนี่ยนะกูไม่ลงนรกด้วยหรอกโอ้โหคนบนฟ้าใครวะเนี่ย มันจะว่าในหลวงเราหรือเปล่าวะ รัชกาลที่9ไม่ได้เลยนะคำนี้เลยฉันได้ยินกับหูเลยนะคำนี้อย่าไปหลวมตัวเข้าไปนะเดี๋ยวจะติดร่างแหไปด้วยต้องมีวิจารณญาณนะ คำนี้มีเรื่องกับฉันแน่ฉันได้ยินกับหูด้วยฉันไม่ได้หาเรื่องนะไอการที่รวมตัวกันเป็นสิทธิ์ของประชาชนแต่อย่าก้าวก่ายพระมหากษัตริย์ใครจะว่ากูเป็นสลิ่มก็ว่าไปเถอะชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่กูต้องเทิดทูนเอาไว้กูบอกแล้วนะเดี๋ยวของขึ้นอาจารย์ณัฐวุฒิเปลี่ยนเลยเปลี่ยนม็อบยาวมากมาทางเลาะทาง หลังกองใต้มาถึงศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไรมังกรทองมังกรอะไรเนี่ยแหละม็อบมันยังอยู่ในระยาวมากเลยคำนี้อาจารย์ณัฐวุฒิไม่ขอร่วมด้วยเลย เพราะว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนบนฟ้าอย่าไปสนใจคนบนฟ้านี่ไม่เอา กูไม่เอาด้วยหรอกจะบอกให้รู้นะไอ้รวมตัวกันมาเป็นสิทธิ์ของมึงนะนี่ไปเสือหมอบแมวเซาเฝ้าดู ฉันจะรู้ว่าเป็นอะไรยังไงนะอันนี้ก็ขอนิดนึงนะนักศึกษาทั้งหลายและท่านผู้ชมทั้งหลายฉันไม่เข้าข้างใครออกใครหรอกไอ้ไม่พอใจรัฐบาลมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนรวมตัวไล่ไปแต่อย่าไปยุ่งกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ใครจะว่าฉันเป็นสลิ่มก็แล้วแต่แต่ถ้ายุ่งกับชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เดี๋ยวเจอม็อบอาจารย์โอ้บ้างแล้วมึงจะรู้สึกนะม็อบคนบ้าด้วยนะไม่ใช่คนดีๆ <laughs> คนดีๆอ่ะว่ากันไปนักศึกษาฝากเอาไว้นะอย่าไปหลงเชื่อนะต้องมีวิจารณญาณนะเสพข่าวนะเดี๋ยวปลาติดร่างแหเราต้องทำลงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะลูกนะอันนี้ฝากไว้เป็นลูกศิษย์อาจารย์โอ้ต้องเชื่อก่อนนี้ครูไปด้วยตัวเองเลยเมื่อวานเนี้ยคำนี้มันพูดเลยคำนี้มันพูดได้ยินก็หูเลยถ้าอยู่แนวหน้าแบบแฝงมันบีบแต่กูก็บีบแต่มั่งมันดีเหมือนกันเว้ยสักพักมันกวนนะผ่านหน้ากองใต้วัยรุ่นโชว์ ใส่ให้ตำรวจอะยั่วยวนเจ้าหน้าที่สหยั่วยวนตำรวจอะไม่ธรรมดานะเธอว่ากันไปนะฉันสังเกตนะดิฉันเอาความจริงมาพูดฉันเอาความจริงมาพูดฉันเอาความจริงมาพูดนะครับก็ว่ากันไปนะ ไอ้ขับไล่อะไอ้ประท้วงหรือเรียกร้องเนี่ยมันมีสิทธิ์ของประชาชนแต่ก็ต้องดูอยู่ในขอบเขตอย่าไปล่วงละเมิดชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะมีเรื่องกับอาจารย์โอ้นะฉันก็ไม่ได้นะจะบอกให้รู้ฉันไม่ชอบแล้วคนที่มาล่วงเกินชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อะชาติศาสนา พระมหา กษัตริย์เถิดรัฐธรรมนูญเถิดทูลแต่สิ่งบูชา เรารักกันเพียงดวงใจ ไม่เสียดายชีวิตชีวา ชาติศาสนาเป็นสิ่งบูชาของเราแน่นอนชาติศาสนาพระมหา กษัตริย์เถิดรัฐธรรมนูญเถิดทูลแต่สิ่งบูชา เรารักกันเพียงดวงใจไม่เสียดายชีวิตชีวา ชาติศาสนาเป็นสิ่งบูชาของเราแน่นอนธงชาติของเรานี้มีอยู่สามสี10มาพระองค์สีแดงนั้นหมายถึงชาติเป็นเอกราชของเราโดยตรง สีขาวคือพระศาสนาขององค์สัมมาสัมพุทธองค์น้ำเงินจัดละคือกษัตริย์ละของเราจะต้องน้อมเกล้าเคารพตรง ไตรรงค์ธงชัย เออ ของชาติไทยต้องทำลงไว้นะมันมีอีกนะอีกหนึ่งเพลงของรอสอวิเชียรเก็บปทุมเนี่ยฉันก็ไม่ได้ร้องนานแล้วนะเพลงเนี้ยนะ ไตรรงค์ธงชาติโบกสะบัดสวยงามสง่า แต่พอ9 นาฬิกา สัญญาเราจะว่ายืนตรง สีแดงคือชาติสีขาวคือภาษาสนา สีน้ำเงินนั่นนะ คือมหาจักรพงศ์ ไตรรงค์ธงชาติเอ้าโบกสะบัดและสวยงามสง่า แต่พอ9 นาฬิกาสัญญาและกันว่ายืนตรง สีแดงคือชาติสีขาวคือภาษาสนา สีน้ำเงินนั้นนาคือมหาจักรพงศ์ ฉันรักนะแผ่นดินสยามเนี่ยที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้นะถ้าเกิดดูประวัติศาสตร์นะลูกนะบ้านเมืองของเรานี่มีกษัตริย์มีผู้นำที่เข้มแข็งนะถ้ากษัตริย์ถ้าผู้นำไม่เข้มแข็งเราตกเป็นเมืองขึ้นนะลูกเราไม่มีอะไรเป็นของเราเองเลยนะเดี๋ยวต้องให้อาจารย์ประวัติศาสตร์เข้ามาพูดกันอะไรประมาณนี้เราต้องเทิดทูนเอาไว้กษัตริย์ของเราเข้มแข็งมากตั้งแต่ราชวงศ์พระร่วงสุโขทัยยันมาอยุธยายันมาอะไรก็แล้วแต่ยันมาราชวงศ์จักรีเนี่ยพระมหากษัตริย์ของเราเนี่ยท่านทำงานเพื่อแผ่นดินรัชกาลที่10เดี๋ยวท่านจะแชร์ไปบ้างว่ารัชกาลที่10เนี่ยท่านอยู่เบื้องหลังเยอะแต่ท่านไม่ค่อยออกสื่อนะท่านอยู่เบื้องหลังช่วยเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องมือแพทย์หนุนเอาเงินเนี่ยหนุนช่วยเยอะหลายอย่างเลยเดี๋ยวถึงค่อยว่ากันเพราะนั้นเราต้องทำลงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อ่ะที่อาจารย์โอ ร้องเพลงให้ฟังไปสวัสดีลูกสาว ร้องเพลงให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ในหัวข้อวันนี้นะเกี่ยวกับในเรื่องของเพลงรำวงอ่ะเดี๋ยวขอข้ามไปก่อนนะนักศึกษาที่ได้รางวัลเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ตอนท้ายข้ามมาซะแล้วหัวข้อนั้นเพราะว่าฉันยังไม่ได้ดูสลิปเลยฉันก็ด้นสดของฉันเนี่ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเอาให้จบเลยรำวงก่อนนะรำวงรำโทนนะอันนี้เขาเรียกว่ารำวงชาวบ้าน เขาเรียกว่ารำวงชาวบ้านนะหรือเรียกอีกอย่างนึงว่ารำโทนบางที่ก็เรียกว่ารำบอกบทนะรำใช้บททาง อะไรอะทางชัยนาทก็เรียกว่าเพลงรำมะนาอะไรแบบนี้เล่นกระจัดกระจายไปในแถบภาคกลางสุโขทัยก็มีนะ พิจิตรก็มีนครสวรรค์ก็มีอุทัยธานีก็มีนะครับชัยนาทก็มีสุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองมีเยอะมีเยอะเป็นของที่รู้จักกันมานานนะครับทีนี้ จะมาพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของประวัติความเป็นมาของรำวงในรำวงในพจนานุกรมของเราเนี่ยนะครับเขาก็ให้ความหมายว่าเป็นคำกริยานะรำวงเนี่ยมีผู้เล่นล้อมวงกันเป็นลมมีดนตรีหรือเพลงประกอบเรียงตามกันไปนะครับเป็นลำเป็นวงเป็นวงและลำเป็นคู่คู่ระหว่างชายหญิงกันแล้วก็มีพ่อเพลงแม่เพลงนะครับร้องเพลงให้ทำไมครับจับคู่ไร่รำกันนะครับทีนี้มาดูความหมายของกรมศิลปากรเขาบอกว่าการรำวงเนี่ยสืบเนื่องมาจากการรำโทนสมัยก่อนเรียกว่ารำโทนโทนนะเป็นเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูโทนเป็นยังไงไม่ได้เอามาซะอีกแล้วรีบโทนก็คือเป็นกลองหน้าเดียวนะครับแล้วก็จะใช้ตีตุปะตุมติงปะตุมติงปะตุมตูนตูนตุปะตุมตูนปะตุมตูนปะตุมตูนตูน นะครับขิงไปฝากเดี๋ยวซื้อนะครับครูพัฒน์เดี๋ยวซื้อขิงเดี๋ยวซื้อขิงครูพัฒน์เดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ รำโทนเนี่ยนะครับ นิยมเล่นกันในฤดูกาลเฉพาะท้องถิ่นในบางจังหวัดเท่านั้นนะรำโทนหรือรำวงชาวบ้านเนี่ยเป็นการละเล่นของชาวบ้านเป็นการละเล่นของชาวบ้านพื้นเมืองเครื่องดนตรีมีฉิ่งมีกรับมีโทนบางที่ก็มีรำมะนามีกลองมีอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ขับร้องให้เป็นจังหวะฟ้อนรำไปโดยเหตุที่การฟ้อนรำใช้จังหวะโทนตีตามหน้าทับกันจึงประดิษฐ์ขึ้นโดยเฉพาะเป็นหลักสำคัญจึงเรียกฟ้อนรำแบบนี้ว่ารำโทนมาแต่เดิมแล้วต่อมาเมื่อราวปีพุทธศักราช 2483 มีผู้นำแบบอย่างการรำโทนไปเล่นกันในท้องถิ่นอื่นๆนั้นและเล่นกันไม่เฉพาะแต่ฤดูกาลทั้งนี้มีผู้คิดแต่งบทร้องประดิษฐ์ทำนองให้เข้ากับจังหวะหน้าทับของโทนที่ใช้อยู่เดิมอีกด้วย บทขับร้องเหล่านี้นั้นโดยปกติเป็นบทเชิญชวนบทสัพพยอกหยอกเย้าบทชมโฉมเกี้ยวพาราสีและบทรำพึงรำพันระหว่างจีบกันนะระหว่างรำพึงรำพันระหว่างชายหญิงหนุ่มสาวตลอดจนมีบทพอดพร่ำจากลาจากกันนะครับแล้วก็เลิกเล่นกันนะครับนั่นเป็นขนบของการรำโทนกันไปนะครับต่อมาก็คือนะครับต่อมาในช่วงรำโทนเนี่ยแพร่หลายกันไปทั่วเลยนะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระหว่างช่วงสงครามโลกครั้งที่2อ่ะในปีพุทธศักราช 2484 ถึง 2488 เนี่ยนะครับ ประชาชนในกรุงเทพนิยมเล่นรำโทนการผ่อนการคลายขึงการเครียดไงเล่านะครับ ทั้งนี้อาจจะเป็นเพราะรำง่ายและรำได้ทุกเพศทุกวัย จึงใช้เพลงรำโทนเนี่ยเป็นเพลงปลอบใจ เพราะเสียขวัญจากการทิ้งระเบิดนะสงครามโลกครั้งที่2ไอโกโบเลียอังสุมาลินนะจำเอาไว้นะลูกนะ และในปีพุทธศักราช 2487 กรมศิลปากรได้ปรับปรุงการเล่นรำโทนใหม่ เปลี่ยนชื่อจากรำโทนเป็นรำวงนะโดยที่เห็นว่าผู้เล่นนะครับ ย่อมร่วมวงกันนะครับรำเล่นเคลื่อนย้ายกันเป็นวง ต่อมาจึงเป็นเพลงอะไรรำวงมาตรฐานไงงามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้า งามใบหน้ามาสู่วงรำงามแสงเดือนมาเยือนส่องหน้า งามใบหน้ามาสู่วงรำฉันเคยรำนะฉันเข้ารอบด้วยเราเล่นนะกันเพื่อสนุก เปลืองทุกข์มีวายระกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีเอ่ยจำได้ไหมดวงจันทร์วันเพ็ญลอยหมุนอยู่ในนภาตะตึงตึงตึงทรงกฎจดสีลานละจะมีช่อแสงจันทราตะตึงตึงแสงจันทร์อารามชายงา ส่องฟ้าเนี่ยฉันยังจำได้เลยฉันลำนะ ลำ เนี่ยรำวงมาตรฐานเนี่ยรำวงมาตรฐานนะครับก่อนรำวงมาตรฐานเนี่ยต้องหมุนด้วยเดี๋ยวครูพัฒน์จะไปหมุนยังไงนะเนี่ย <laughs> เขาเพราะนะเพลงรำโทนของบ้านๆเนี่ยลพบุรีเขาก็มีเอาเฉพาะนครสวรรค์ก่อนก็เพียบเลยนะเนินศาลาแถวแถวหมู่บ้านเนินศาลา เดี๋ยวต้องเชิญอาจารย์รุ่งรัตน์มา เนินศาลาเมืองแมนแดนฟ้าเลิศสวยงามประเสริฐเลิศนครสวรรค์ เรียมไรคู่เรียมไงเรียมน้องเนี่ยน้องเนี่ยเรียมไร คู่ เชิญมาอยู่ด้วยกัน โรคนี้เราสร้างสรรค์เอ้าให้ตัวฉันรำคู่กับเธอให้ตัวฉันรำคู่กับเธอเอ้า